อ้าว พี่ติ๋มต่อไปนะครับพี่ติ๋มจะขับรถนะครับ ดูฝีไม้ลายมือพี่ติ๋มนะครับขับได้นะพี่ติ๋มนะ ก่อนสตาร์ททุกครั้งนะครับจัดท่านั่งเสร็จพี่ติ๋มก็จะทำไงพี่ติ๋มต่อไป
เออรัดเข็มขัด
สำคัญรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ
แล้วก็
ดูตำแหน่งเกียร์ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับแล้วก็จะสตาร์ทเครื่อง โอเคนะครับพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
สู้ไหมครับสู้ตายนะครับฝีมือแหมใบขับขี่มาระดับนี้แล้ววนทางขวาหนึ่งรอบนะครับแล้วก็วนทางซ้ายนะครับหนึ่งรอบ
สู้ หนึ่งรอบ
โอเคเชิญเลยครับนะไปดูฝีไม้ลายมือพี่ติ๋มกันนะครับด้วยวัยเพียงห้าสิบแปด หัวเราะพี่ติ๋มหัวเราะ อย่าให้ชนเสานะชนอาทิตย์ได้พี่ติ๋มเพราะวันนี้คือวันอาทิตย์ สัญญาณไฟถูกต้องนะครับ สวยงามครับสวยงามทั้งรถทั้งคน พี่ติ๋มก็ใจบุญด้วยนะครับชอบทำบุญ รถเล็กนะครับดูเหมือน เสาที่ตั้งให้จะกว้าง สัญญาณไฟนะครับ ผู้เรียนทุกคนต้องผ่านตรงนี้แหละครับให้สัญญาณไฟเป็นมองกระจกเป็น นะครับวงเลี้ยวได้พวงมาลัยได้นะครับ หลังจากวนทางขวานะครับก็ต่อไปก็จะให้วนทางซ้าย ป้าติ๋มหยุดก่อนครับ หยุดก่อนครับอันนี้คือเส้นอะไรเส้นให้หยุดนะครับหยุดหลังเส้นให้หยุด เอาไปต่อครับ สัญญาณไฟเรียบร้อยนะครับไม่ชนกรวยไม่ชนเสานะครับ เข้าลู่ได้ก็ซัดไปเลย อ้าวหยุดครับยังไม่เข้าจอดนะครับ เป็นไงครับบรรยากาศเก่าๆยากไหม
เออไม่ยาก คือใหม่ๆ คือผ่านมาแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมนะ เรียนหนังสือยากกว่า
<laughs> รู้งี้ขับตั้งนานใช่ไหมพี่ติ๋ม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ด้วยความที่อย่างว่านะคะ ไม่เคยคิดว่าจะขับขับรถน่ะ
อ๋อ
คิดว่าจะเป็นคุณนายนั่ง
อ๋อดีแต่ให้คนอื่นขับให้
คนอื่นขับ
วันหนึ่งถึงเวลาที่ตัวเองต้องขับ
อย่างค่ะ เคยคิดว่าไม่นึกว่าตัวเองจะทำได้อะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามองดูรู้สึกว่าน่ากลัวตอนแรกก็แบบ กลัวใช่ไหมคะว่าโอ้มอเตอร์ไซค์เยอะแยะซ้ายขวาล้อมรอบ แต่คุณครูบอกว่าอยู่ในเลนของเราไม่ต้องกลัว
อืม
เราก็เลยทำให้เราเอ่อเข้าใจว่าอืมเขาก็ระวังเราก็ระวัง
ครับ เอาถามจริงไปไหนมามั่งไกลที่สุดเนี่ยเอา
เอ่อไกลที่สุดได้เคยไปถึง กำแพงแสน
กำแพงแสนนครปฐม
แค่ตรงนี้เองค่ะ ไม่เคยไปไกล
อ๋อ นะครับ
นครปฐม
นึกว่าไปภูเก็ตไปเที่ยวพัทยาไปดำน้ำดูปะการังอะไรไม่ใช่นะ
อ๋อ ไปคนเดียวไม่ไม่มีใครไปด้วยอะ
อ๋อครับ
ไปต้องไปหลายคนนะคะ
แต่ไปบ่อยคือไปไทยไปวัดเลยดิโทรไปทีไรก็อยู่แต่วัดสวดมนต์อย่างเดียวป้าติ๋มนะครับป้าติ๋มใจดีถึงว่าได้สวยวันสวยคืนคนชอบทำบุญเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม